สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ในการทำนายนะคะก็จะเป็นการทำนายโดยภาพรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำทำนายที่ได้อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้ผู้ชม ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ และถ้าหากคำทำนายใดค่ะ เป็นคำทำนายที่ดีก็ขอให้คุณรับไปแต่คำทำนายที่ดีค่ะ คำทำนายไหนไม่ดีไม่ตรงก็ขอให้คุณใช้เป็นเครื่องคอยเตือนใจเตือนสติให้กับคุณ เพื่อป้องกันความผิดพลาดหรือว่าเสียหายในการที่คุณจะลงมือทำหรือว่าตัดสินใจทำอะไรค่ะ และในการทำนายนะคะ ก็จะทำนายโดยการเลือกไพ่ยิปซีจำนวน สิบ ใบ เพื่อเป็นตัวแทนของคุณในตำแหน่งต่างๆค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มคำทำนายกันเลยค่ะ ในตำแหน่งแรกนะคะ เป็นตำแหน่งของตัวคุณ แล้วก็สถานการณ์ในช่วงนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เลือกได้ไพ่ The Ace of Pentacles แล้วก็ไพ่ The Nine of Cups ค่ะ ไพ่สองใบนี้บอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณ มีโอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามาค่ะ คุณอาจได้รับงานบางอย่างซึ่งมีค่าตอบแทนที่ค่อนข้างที่จะสมน้ำสมเนื้อกันอยู่ค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มค่าเหนื่อย แล้วก็มักจะเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวด้วยนะคะ และในช่วงนี้ค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกสบายใจ ค่อนข้างจะมีความพึงพอใจในชีวิตในระยะนี้ คุณจะมีความรู้สึกว่าสบายๆกับทุกเรื่อง เป็นระยะเวลาที่ไม่ได้มีเรื่องอะไรเข้ามารบกวน หรือว่าทำให้คุณเครียดมากนัก แต่ถ้าหากเป็นสถานการณ์โดยทั่วไป ในเรื่องต่างๆก็อาจจะยังนิ่งๆอยู่ค่ะ ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ ในส่วนของการงานค่ะ อาจจะมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ถ้าหากคุณมีความพยายาม ก็จะประสบความสำเร็จได้โดยไม่ยากนะคะ โดยรวมแล้วในช่วงนี้คุณควรที่จะฝึกฝน แล้วก็มุ่งมั่นกับทุกๆเรื่อง แล้วผลงานก็จะออกมาดีตามที่คุณคิดไว้ค่ะ ก็จะส่งผลให้ฐานะการเงินของครอบครัวก็จะเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ปรับเงิน ปรับค่าตอบแทนหรือว่าปรับเงินเดือนขึ้นค่ะ ในส่วนของความรัก อาจหมายถึงคุณอาจจะไปแอบหลงรักใครอยู่ หรือถ้าหากมีการเริ่มต้นดูใจกันแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้มีการคบกันอย่างเปิดเผยชัดเจน ในคนที่ยังโสดค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบกับใครบางคนเข้ามาในชีวิต อาจจะมีลักษณะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ อาจจะเป็นพ่อม่าย หรือเป็นคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตคู่มาก่อน ในอีกกรณีหนึ่งค่ะ คุณอาจจะพบเจอกับคนที่มีคนรักอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะเกิดเรื่องรักซ้อนขึ้นได้ค่ะ และเราก็ไปดูกันต่อในตำแหน่งของสิ่งที่ผ่านมาในอดีตของคุณค่ะ ว่าคุณต้องเจอกับอะไรมาบ้าง ในตำแหน่งนี้นะคะ เลือกได้ไพ่ The Star และไพ่ The Fool ค่ะ ที่ผ่านมาค่ะ คุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกมีความเบื่อหน่ายและไม่มีความสุข หรือว่าสนุกสนานในชีวิต อาจมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน หรือคุณอาจได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆที่คุณอาจจะไม่เคยทำมาก่อน และในขณะเดียวกันนะคะ คุณอาจจะใช้เวลาเพื่อเยียวยาและดูแลตัวเองในช่วงที่ผ่านมาค่ะ อาจจะได้มีการเดินทางท่องเที่ยว หรืออาจจะอยู่บ้านหาเวลาผ่อนคลายให้กับตัวคุณเอง เป็นการชาร์จพลังก่อนจะกลับเข้าสู่สภาวะที่มีความกดดันอีกครั้งหนึ่ง และในส่วนของการงานค่ะที่ผ่านมา การงานของคุณนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยเห็นความก้าวหน้าในเรื่องของการงานเด่นชัดนัก หรืองานของคุณอาจจะไม่ค่อยมีอะไรให้คุณได้เรียนรู้เท่าไหร่ค่ะ และงานก็จะเป็นแนวที่ค่อนข้างสบายๆ ไม่เหนื่อย เพียงแต่คุณรู้สึกว่าน่ารำคาญเท่านั้นเอง และในส่วนของการเงินนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะยังไม่มีความเสถียรมากพอ อาจมีรายรับเข้ามาแต่ก็ไหลออกไปหมดค่ะ หรือว่าอาจจะอยู่ในสภาวะของการเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นั่นเอง ในเรื่องของความรักนะคะ คุณอาจจะเจอใครบางคนเข้ามาในชีวิต เป็นคนที่มีชีวิตชีวาและทำให้คุณรู้สึกสนุกที่จะใช้เวลาอยู่ด้วยกัน แต่ข้อเสียของเขาก็คือ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้เบื่อง่ายนั่นเองค่ะ และออกจะเจ้าชู้ ดังนั้นคุณควรที่จะเผื่อใจเอาไว้บ้างค่ะ อย่าคาดหวังให้มาก เพราะอาจจะเสียใจได้ในทีหลังนะคะ และสำหรับผู้ที่มีคนรักหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณก็ดูจะจืดจางไปสักหน่อยค่ะ และเราก็ไปดูกันต่อที่ตำแหน่งของคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ ว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไรค่ะ และในตำแหน่งนี้นะคะ เลือกได้ไพ่ The Six of Pentacles ค่ะ คุณจะมีความรู้สึกว่าคนรอบๆข้างตัวคุณเป็นมิตรกับคุณพอสมควรค่ะ อาจจะให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆ ตั้งแต่เรื่องการงานจนกระทั่งข้อคิดในการใช้ชีวิต เป็นไปได้ค่ะว่าคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นๆ รวมไปถึงตัวคุณเองก็ชอบที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือไปให้คนอื่นเมื่อคุณเห็นว่าเขามีปัญหาเช่นกัน ในส่วนของการเงินค่ะ ในช่วงนี้มีเรื่องจำเป็นที่คุณต้องใช้เงิน ซึ่งถ้าหากคุณมีปัญหาติดขัดด้านการเงิน ก็จะมีคนที่คอยให้ความช่วยเหลือ ในเรื่องของการงานนะคะ ก็ยังไม่มีโอกาสก้าวหน้าที่เด่นชัด แต่ก็จะได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีค่ะ ทีนี้ก็ไปต่อกันที่ตำแหน่งของความคิดภายในใจค่ะ ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังนั้นเป็นอย่างไร ในตำแหน่งนี้นะคะ เลือกได้ไพ่ The Two of Cups คุณอยากจะมีความรู้สึกที่สบายใจค่ะ มีความปรารถนาดีต่อคนอื่น และอยากจะให้ชีวิตมีความราบรื่น ไม่อยากมีปัญหาหรือว่าขัดแย้งกับใคร คุณต้องการที่จะมีชีวิตที่มีความลงตัว เป็นไปในแบบที่คุณคาดหวังเอาไว้ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจหมายถึง ตัวคุณเองอาจจะกังวลใจเกี่ยวกับความรักของคุณอยู่ ถ้าหากมีการเลิกรากับคนรักไปก่อนหน้านี้นะคะ คุณจะมีความรู้สึกว่าอยากจะกลับไปคืนดีกันอีกครั้ง หรือในบางคนอาจจะคิดเรื่องการหารักครั้งใหม่ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากได้ใครสักคนคอยเข้าใจ และสามารถรับฟังคอยอยู่เคียงข้างคุณได้ในทุกช่วงเวลาของชีวิตค่ะ และไปต่อกันค่ะที่ตำแหน่งของอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไร ในตำแหน่งนี้นะคะ เลือกได้ไพ่ The Five of Cups และไพ่ The Magician ค่ะ อาจจะมีโครงการใหม่ๆรอคุณอยู่ในอนาคตนะคะ มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานเข้ามา ถ้าหากคุณไม่เฉยชาจนเกินไป เรื่องราวใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตนั้นค่ะ จะมีประโยชน์กับคุณมากเลยทีเดียว คุณมีโอกาสได้พบปะกับผู้คนใหม่ๆ หรือว่ามีข่าวคราวเรื่องงานใหม่เข้ามา แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมถ้าหากคุณจะคิดเรื่องการวางแผนในอนาคต และก็เริ่มลงมือทำ แน่นอนค่ะว่าความสำเร็จในอนาคตรอคอยคุณอยู่อยู่แล้ว คุณอาจจะได้รับฟังความคิดเห็นหรือว่าข้อคิดดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีสิ่งที่ดีในอนาคตรอคอยคุณอยู่ ถ้าหากว่าในช่วงนี้คุณมีความเครียด ก็ขอให้เบาใจลงได้ค่ะ เพราะว่าสิ่งต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายจนกลับเข้าสู่สภาวะปกติในที่สุด แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ก็มิวายนะคะ ที่คุณจะมีความอึดอัดใจ วิตกกังวลในเรื่องของอนาคตมากเกินไป คุณอาจมีความกังวลใจในเรื่องที่เกี่ยวกับการงาน และอาจจะต้องร่วมงานกับคนที่คุณไม่ชอบนัก ช่วงนี้นะคะยังไม่ค่อยมีโอกาสในความก้าวหน้าทางด้านการงานสักเท่าไหร่ ระวังมีปัญหากับเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาของคุณค่ะ ถ้าหากว่ามีโอกาสได้เปิดใจคุยหรือว่าเคลียร์กันก็จะช่วยให้บรรยากาศในเรื่องของความอึดอัดใจนะคะ มีความผ่อนคลายลงได้บ้าง ในเรื่องของการนำเสนองานค่ะ อาจจะยังไม่ค่อยเข้าตาของเจ้านายมากนัก อย่างไรก็ตามก็ขอให้คุณอย่าเพิ่งท้อแท้ เพราะยังมีโอกาสที่ดีรอคอยคุณอยู่ในอนาคตนั่นเองค่ะ และเราก็ไปดูกันต่อค่ะที่ตำแหน่งของแนวทางในการแก้ปัญหา ในตำแหน่งนี้นะคะ เลือกได้ไพ่ The Four of Pentacles ค่ะ คุณมีความอึดอัดใจแล้วก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยงที่จะลงมือทำอะไรทั้งนั้นนะคะ คุณจะรู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัย และไม่พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงใดๆในช่วงนี้ ขอให้คุณอย่ายึดติดกับวิธีการแก้ปัญหาแบบเดิมๆค่ะ เพราะมันอาจจะไม่ได้ผลเสมอไปนะคะ ควรปรับเปลี่ยนวิธีหรือว่ายืดหยุ่นซะบ้างค่ะ คุณอาจจะมีความเครียดและวิตกกังวลในเรื่องของการเงิน คุณอาจมีความคิดว่าอยากจะประหยัด หรือมีความคิดที่อยากจะเริ่มเก็บเงินก็เป็นไปได้ ถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรก็ตามเกิดขึ้นอยู่นะคะ คุณจะรู้สึกว่ายังมองไม่เห็นทางออกของปัญหา ก็ขอให้คุณลองเปิดใจให้กว้าง แล้วก็ปรับทัศนคติของคุณดูค่ะ อาจจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นได้นะคะ และไปต่อกันที่ตำแหน่งสุดท้ายของคุณในเดือนนี้ค่ะ ว่าจะได้ไพ่อะไร ว่าบทสรุปเดือนนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ และในตำแหน่งบทสรุปของคุณค่ะ ในเดือนนี้เลือกได้ไพ่ The Queen of Pentacles ค่ะ ถือว่าเป็นไพ่บทสรุปที่ดีมากๆใบหนึ่งเลยค่ะ เพราะโดยรวมแล้วค่ะสิ่งต่างๆก็จะเริ่มมีความชัดเจนและมั่นคงมากขึ้นกว่าในอดีต คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของตัวคุณก้าวไปสู่จุดที่มีความสำเร็จมากยิ่งขึ้น มีความสุขสบายและความมั่นคง ทั้งในเรื่องของการงานและทรัพย์สิน ในเรื่องของการงานค่ะ คุณจะรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ เริ่มที่จะมีความอิ่มตัว และมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในอนาคต ซึ่งตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นถ้าหากคุณได้มีโอกาสพรีเซนต์ตัวเองมากขึ้นกว่านี้ค่ะ ก็จะสามารถเติบโตในสายงานที่คุณทำอยู่ได้อย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของการเงิน จะมีโชคลาภทางการเงินเข้ามาค่ะ มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ ได้ของขวัญของฝากที่ถูกใจ ความรักของคุณก็มีโอกาสค่อนข้างมากนะคะ ที่คุณจะได้พบกับความรักครั้งใหม่ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วค่ะ ความสัมพันธ์ก็ราบรื่นมั่นคงดี ก็ถือว่าไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงหรือกังวลใจค่ะ ทุกอย่างก็มีการพัฒนาไปในในทิศทางที่ดีขึ้น เพียงแต่คุณกังวลไปเองเท่านั้นค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทอง ให้สมกับความมุมานะของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ